ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Space Wagon คันนี้เป็นปี สองพันห้า ครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี คันนี้เบนซินนะครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องดีเกียร์ดี กระจกไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่ แอร์เย็นช่วงล่างดี แม็กขอบ สิบห้า เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ